RESUME Trader กับนาตาชา NewHigh
ปีนั้นน่ะน้ำมันอะราคาน้ำมันดิบอะมันลง แล้วมันก็มีข่าวลือแล้วกัน เฮ้ย ต้องปลดคนไหมอะไรเงี้ยในในบริษัทที่เราทำอะซึ่งมันก็ปลดจริงๆในปี สองพันสิบหก มันทำให้เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย เอาเราเรียนจบมาจนมาทำงานบริษัทนี้ได้ แต่สุดท้ายมันมันเอ้าเหมือนเหมือนรู้สึกโดน หักอกอะ
ซึ่งตอนนั้นหมายความว่าเราก็อยากจะ generate เงินเพื่อเอาไปใช้
อ่ามันใช้นี่อ่ะมันหยิบหยิบอันนี้มาใช้อันนี้เงี้ย
อ่า โอเคค่ะ อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราดูมีเงินนั่นแหละ แต่ว่า
อืม
มันทำให้เราเหมือนถูกบลายไปว่าอ้าวแล้วความรู้ล่ะ ผมเพิ่งจะมาได้ความรู้จริงๆอ่ะอ้าวแล้วทำไมเราไม่รู้ว่าว่าคริปโตมันจะจบเออมันมีความรู้อื่นที่เราต้องเรียนรู้ไหมก็สองพันสิบแปดนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่อ่ะอยู่กับบาดแผลในตลาดคริปโตไป ทุกครั้งที่เราผ่านได้ มันจะให้องค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกประสบการณ์ความแข็งแกร่งในใจอย่างเงี้ยถามว่าที่สุดมีไหม ขอให้มันมีที่สุดเถอะมันจะได้ไม่มีแล้ว คือขอให้มีอันนึงสูงสุดแล้วพอเถอะหยุด จะได้ไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
You listening to NewHigh Podcast Resume Trader นั่งคุยกับแขกรับเชิญคนสำคัญในแวดวงการเงิน เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา เพื่อทำให้เรามีประสบการณ์ที่ดี
พี่ท่านนี้เป็นพี่บุคคลท่านที่ชาเองก็ติดตามมานานนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เปิดโลกในเรื่องของความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของแบบ global macro นะคะ ซึ่งตัวชาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เลย เพราะเรารู้สึกว่ามันยาก มันดูแบบ เข้าถึงยากแล้วเรื่องมันเยอะมากนะคะ แต่ว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยเขาได้เป็นคนที่สรุปมาแล้วก็ย่อยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจวิศวกรสอนลงทุนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนพบกับพี่แวนนะคะ สวัสดีพี่แวนค่ะ
นะครับ
อ่ะก็ในรอบนี้นะคะ เราจะเป็นเหมือนแบบพูดคุยเรื่องเรซูเม่กันก็สบายๆนะคะ
อืม อืม
อันดับแรกเลยถามเป็นเรื่องประวัติง่ายๆนะคะ
อืม
อาหารที่ชอบมีไหมคะ
<laughs> อาหารที่ชอบ
<laughs> เออคำถามง่ายมากเลยคำถามอาหารที่ชอบ
โอเค ถ้าถ้าเอาอาหารแบบที่คิดขึ้นมาได้ตอนนี้เลยกะเพราไข่ดาวแล้วกัน
อ่าง่ายสุด basic ใช่ไหมคะ
เออง่ายง่ายดีใช่
มีสีที่ชอบไหมคะ
สีน่าจะเป็นสี ดำ อืม
อืมสีดำ
เลือกอืม
แล้วเวลาปกติเนี่ยมีช่วงที่แบบเวลาว่างมีงานอดิเรกไหมคะ
งานอดิเรกเนี่ยจริงๆถูกถามมาเยอะทั้งคนไทยคนต่างประเทศที่ทำงานด้วยกัน
อ่า
งานอดิเรกที่จะตอบเขานะก็จะตอบว่าเอาอ่านเศรษฐกิจอ่าน อ่านอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเค
รู้สึกว่ามันมันผ่อนคลายสุดละ เพราะถ้าไม่อ่านอาจจะไม่ผ่อนคลายนะ
การอ่านหนังสือ อ่าโอเค
เพราะต้องมาอ่านซ้ำไงอ่านย้อนอะ
มีกีฬาที่เราเล่นกีฬาไหมคะ
กีกีฬาไม่ไม่มีเลยครับก็ออกกำลังกายทั่วไปยืดเส้นยืดสายครับ
อืมโอเคค่ะก็แบบเป็นเบื้องต้นมีแนวเพลงที่ฟังไหมคะ
อืม แนวเพลง จริงจริงๆถ้าแบบเด็กๆกว่านี้หน่อยชอบฟังบอดี้สแลม
อืมพี่ตูน
อ่าแต่ว่าถ้าปัจจุบันเราอยากฝึกภาษาอังกฤษเราก็จะฟังเพลงฝรั่งมากขึ้น
เรียกว่ารู้จักกันเบื้องต้นนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้นิสัยบางอย่าง
อืม
เพราะการที่แต่ละคนชอบอาหารอะไรสีอะไรเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบนิสัยพื้นฐานอืมใช่บางคนนี่ไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเองชอบกินอะไรเออบางทีแบบนึกไม่ออกก็มีเหมือนกันโอเคค่ะก็ใน
อืม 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 อ๋อ
part ถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องของประสบการณ์และปกติเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยเขาจะชอบถามว่าประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นเรื่องของเราเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการหาเงินละกันค่ะชายอยากถามว่าในของพี่แวนเองเนี่ยเงินเก็บก้อนแรกได้จากอะไรคะ
อืม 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 เงินเก็บก้อนแรกก็น่าจะได้จะคือพอดีครอบครัวเป็นเชื้อสายจีนนะครับก็จะทุกปีก็จะมีแตะเอียวให้เด็กๆพอโตมาแล้วก็ให้พ่อให้แม่หมดนะไม่ได้ <laughs> ไม่มันไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ อืม <laughs> พอจำได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
อืม ก็สามสี่หมื่นบาทนะเก็บแต่แต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืมอืมอืมโหใช้เวลากี่ปีคะนั่น
แบบ ให้พ่อให้แม่ไปน่าจะเรียนจบอะฮะ
อ่า
ก็ตีว่าสักเก็บตั้งสักสิบกว่าปีขึ้นอะ
อืม
ครับ
สุดยอดค่ะเพราะว่าจริงๆบางคนที่ได้แต่เอี่ยวมาเขาก็เอาไปใช้หมดนะ
อืมเก็บไปเรื่อยๆอืม
อันนี้เป็นคนเก็บเงินเก่งมากเลยค่ะ
อืมผมก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าใช้น้อย
<laughs> จุดเริ่มต้นหลังจากนั้นเนี่ยที่เริ่มทำงานแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการเทรดอยากให้พี่แวนลองเล่าสั้นๆว่าจาก
อืม อืม
เราทำงานแล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการเทรดเนี่ยอะไรเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ค่ะ
คือคือจริงๆผมเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ได้ไม่ได้เทรดมากอะนะแต่ว่าถ้าเอาแบบเข้ามาสู่โลกการลงทุนมันคือผมเรียนเรียนจบใช่ไหมฮะปีสองพันสิบสี่แล้วก็ไปทำงานบริษัทแห่งหนึ่งที่เกี่ยวกับน้ำมัน
อืม
แล้วปีนั้นน่ะน้ำมันอะราคาน้ำมันดิบอะมันลงจากแบบร้อยกว่าเหรียญแล้วก็ลงเรื่อยๆแบบทั้งปี แล้วมันก็มี เขาเรียกว่า ข่าวลือแล้วกันเฮ้ยต้องปลดคนไหมอะไรเงี้ยในในบริษัทที่เราทำอ่ะซึ่งมันก็ปลดจริงๆในปีสองพันสิบหกมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเอาเราเรียนจบมาตั้ง
อืม
อุตส่าห์เรียนมาตั้งสิบกว่าปีอ่ะแล้วก็ขยันเรียนด้วยนะแบบเรียนได้ดีแล้วก็จนมาทำงานบริษัทนี้ได้แต่สุดท้ายมันมันเอ้าเหมือนเหมือนรู้สึกโดน หักอกอ่ะเออเหมือนอุตส่าห์ตั้งใจมานะแล้วก็มันเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นแน่นอนเลยอะไรเงี้ย
มันดูเคว้งคว้างกลางอากาศใช่ไหมคะ
เออ อันนั้นเป็นจุด drive ให้ผมอยากจะเข้ามาสู่โลกการลงทุนเลย คือตอนนั้นมันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะไปทำอะไรอื่นๆอีก ถ้าที่จะทำไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ามาสู่โลกการลงทุนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ช่วงประมาณปลายปี แต่ก็ไม่ไม่ได้อะไรมากนะแบบเหมือนเข้ามามั่วๆน่ะ
อืม ค่ะ <chuckles>
ซื้อขาดทุนขาดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนั้นจำได้ไหมคะว่าเทรดตลาดอะไรคะตอนเริ่ม
ตลาดหุ้นไทย
อ่าโอเค
ครับก็เปิดพอร์ตทั่วไปเอาเงินเข้าไปยังจำได้เลยสิ้นปี สิ้นปีสองพันสิบสี่ก็เหมือนตั้งใจใหม่อ่ะล้างพอร์ตแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่มีความรู้วิเคราะห์ก็ไม่เป็นทั้งเทคนิคทั้งพื้นฐานไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปเริ่มศึกษาเทคนิคจริงๆไอ้อย่าง Dow Theory อะไรเงี้ยครับตั้งแต่ช่วงสองพันสิบห้าต้นปีก็อ่านหนังสือ
ค่ะ อ่า
พี ดี เอฟ แจกฟรีในอินเทอร์เน็ตนี่แหละที่เป็นภาษาไทยแล้วก็เราก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นก็
อืม
โอเคก็พอที่จะลงทุนตามปัจจัยทางเทคนิคได้แล้วแล้วก็เริ่มไปศึกษาพวกปัจจัยพื้นฐานอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันมันก็ไม่ได้ได้เยอะอะคือจำได้เลยว่าแบบ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อออเดอร์ต่อการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าดีดีใจแล้วแต่มันรู้สึกน้อยปีสองพันสิบห้าก็เลย เหมือนไปเรียนไอ้ คอร์สปลดล็อกศักยภาพสักคอร์สหนึ่ง
ค่ะ
จากเด็กคนหนึ่งที่แบบ conservative พอสมควรอ่ะตั้งใจเรียนอยู่ในระบบไม่ค่อยกล้าคิดนอกกรอบเท่าไหร่ ก็โอเคงั้นไปลงทุนแบบที่มันมีความเสี่ยงมากกว่านี้สิมันจะได้มีความได้ผลตอบแทนเราคิดอย่างนี้นะแล้วตอนนั้นมันก็ได้ไปสู่เข้าวงการไอ้ลงทุนอสังหาคอนโดกู้มาลงทุนอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดกำเนิดของความแข็งแกร่งและความเจ็บปวด
จริงๆเรียกว่าพอหลังจากนั้นที่เรียกว่าล้างไปแล้วแล้วก็เริ่มใหม่อยากรู้ว่ามีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเทรดแล้วแย่ที่สุดไหมคะตั้งแต่ไทม์ไลน์ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนะคะ
อืม อืม โอเคถ้านับว่า เริ่มลงทุนอสังหาด้วยลงทุนตลาดหุ้นด้วยเนี่ยตั้งแต่ปลายปีสองพันสิบห้าตั้งแต่ต้นปีสองพันสิบหกเนี่ยมันก็เหมือนแบบเอาเราเป็นคือ ตอนแรกเราคิดว่าเราอยากจะลงทุนแค่แค่ว่าเป็นทางเลือกของงานประจำที่เรามีความเสี่ยงในการโดนเขาไล่ออกใช่ไหมแล้วเราไปแล้วเราไปกระโจนลงไปในตลาดอสังหาซึ่งมันเป็นหนี้ละเป็นมีหนี้แบ็คหลังละ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็แปดหลักที่เป็นหนี้มันก็จะต้องมีภาระที่เราต้องจ่ายเขาทุกๆเดือนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
โอเคแต่เรามีเงินเดือนแหละแต่เราก็คิดว่าแล้วเราทำยังไงล่ะที่แบบเงินเดือนเรามันจะไม่ถูก เหมือนไอ้หนี้ก้อนเนี่ยที่มีภาระกินไปหมดเพราะไม่งั้นชีวิตเรามันก็จะต้องลดคุณภาพชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเร่งตัวเองมากขึ้นตอนสองพันสิบหกเนี่ยก็เริ่มคือมันจะไม่ใช่การเทรดแบบที่เพื่อนๆคุ้นๆและที่ว่าซื้อขายในตลาด หลักทรัพย์อย่างเดียวหรือว่าตลาดฟิวเจอร์หรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวมันก็จะไปหาการลงทุนทั่วไปเลย
อืม
อย่างอย่างผมปีสองพันสิบหกอ่ะไปลงทุนในอ่าอย่าง scam ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น scam นะเป็น scam
อ่า ค่ะ
มันก็จะเหมือน generate Bitcoin ออกมาให้เราอะไรแบบเนี้ยแล้วยังจำได้เลยว่า Bitcoin ที่เราได้มันแบบ หนึ่งถึงสอง Bitcoin ทุกวันอ่ะเป็นประสบการณ์ที่ดี ในการลงทุนอันนั้นแต่ว่าสุดท้าย คือถ้ามามองย้อนกลับอะมันก็มันเหมือนเราไม่ได้อะไรอ่ะ
ค่ะ
คือเราได้แต่เงินแต่เราไม่ได้ไม่ได้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนเลยเราก็ได้เงินมาใช่ไหม
ค่ะ
สองพันสิบหกก็ประมาณนี้แล้วก็สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเข้าสู่วงการคริปโตเต็มตัว ที่ว่าถ้าถ้าเพื่อนๆทันเนี่ยก็จะมี ไอ ซี โอ มีอะไรช่วงนั้นแล้ว Bitcoin เริ่มเป็นขาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มาแล้ว แล้วขึ้นแรงๆคือ สิบเจ็ด แล้ว Ethereum ก็เริ่มมา ผมยังจำได้เลยผมเห็น Ethereum ตั้งแต่มันหลักแบบต่ำต่ำห้าร้อยบาทต่อหนึ่ง Ethereum อ่ะ
โอ้
เออแต่แต่บางคนนี้ก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ
ค่ะ อืมอืม
คือคือถ้าถามว่าไอ้ทุกๆประสบการณ์ที่มันมันผ่านมาได้ มันมีหนี้เป็นตัวใดให้เราต้องขยันใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าถามว่าแย่ที่สุดเนี่ยก็ถ้ามองกลับมาก็คงจะเป็นอาการลงทุนในอสังหาคอนโดที่ว่ากู้แล้วได้เงินเหลือ
อืม ค่ะ
มามาเป็นต้นทุนใหม่แต่จริงๆมันคือหนี้ทั้งหมดอันนี้แย่สุดเพราะมันทำให้เราต้องรีบร้อนทุกอย่าง
อ่า อืม
แทนที่เรา จะเหมือนอย่างการลงทุนในคริปโตอย่างเงี้ยสองพันสิบหก สิบเจ็ดได้คริปโตมาเยอะแต่การที่เรารีบร้อนแล้วเราไม่มีโอกาสที่เราจะได้วิเคราะห์ได้ได้เพื่อได้ความรู้บางอย่างจากมันอ่ะ
อืม
มันมันทำให้เราได้แค่เงิน
ซึ่งตอนนั้นหมายความว่าเราก็อยากจะ generate เงินเพื่อเอาไปใช้
อ่ามาใช้หนี้อ่ะ
อ่า
หยิบหยิบอันนี้มาใช้อันนี้เงี้ยแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราดูมีเงินนั่นแหละแต่ว่า
โอเคค่ะ อ่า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  อืม
มันทำให้เราเหมือนถูกบลายไปว่าอ้าวแล้วความรู้ล่ะ แล้ว องค์ความรู้อ่ะที่ที่คุณจะเป็นเป็นนัก ลงทุนในระยะยาวอ่ะมันมีหรือเปล่ามันไม่มีเลยนะมันมีแต่เงินเช่นลงตัวนี้กำไรลงตัวนั้นกำไรเงี้ยแล้วก็ไปใช้หนี้เพราะมันต้องรีบร้อนจากหนี้ใช่ไหมครับแล้วจนมา
ค่ะ อ่า
สองพันสิบแปด เนี่ยคริปโตมันก็ก็เกิดวิกฤตในคริปโตเกิดขึ้นก็ระเบิดบิตคอยน์ลงจาก สองหมื่น จำไม่ผิดมาตามสุด สองพันสิบเก้า ที่ สามพัน อย่างเงี้ยไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นความมั่งคั่งในอากาศมันก็หายไปหมด
อืม
คือพอร์ตคริปโตตอนนั้นสมมติตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลือแค่แบบหลัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นครั้งที่หนึ่งผมเพิ่งจะมาได้ความรู้จริงๆอ่ะก็จากเหตุการณ์นี้แหละว่าเอ้าแล้วทำไมเราไม่รู้ว่าว่าคริปโตมันจะจบ เออมันมีความรู้อื่นที่เราต้องเรียนรู้ไหม ในโลกใบนี้ในการลงทุนที่เราจะอยู่ได้ในระยะยาวอ่ะ เราก็ไปพบอ๋อมันมี คิว ที นะ สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ต่อ ไอ ปี แล้วก็ทำมาเรื่อยๆแบบเร่งรีบใน สองพันสิบแปด สิบเก้า มันมีเรื่องสภาพคล่องที่ไม่มีแล้วดอกเบี้ย เป็นขาขึ้นแล้วนะตั้งแต่ สองพันสิบห้า เราไม่รู้เลย
อืม
อันนี้คือเรามามองย้อนหลังก็ สองพันสิบแปด นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่อยู่กับบาดแผลในตลาดคริปโตไปมันก็คือกำไรที่หายไปใช่ไหมในความในในแง่มุมหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือความเจ็บปวดที่อากาศที่เราคิดว่ามันดีอ่ะมันหายไป
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีกความเจ็บปวดหนึ่งที่ผมว่าใหญ่พอๆกับอสังหาที่เป็นหนี้อสังหานี่เป็นหนี้ประมาณแปดหลักไอ้คริปโตที่หายก็แปดหลักเหมือนกัน
อืม
แล้วความรู้สึกเดียวกันเลยคือไอ้นี่เป็นหนี้จริงๆไอ้นี่เป็นอากาศ ที่ที่ยังจับไม่ได้ก็เจ็บปวดสองพันสิบแปด
ค่ะ
สิบเก้าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็เราก็ไปพยายามเรียนรู้จากท่านแหละว่าคือท่านก็มีคอร์สสอนนะเราก็ไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเข้าใจอ๋อ ไอ้ที่เราพลาดทั้งหมดเนี่ยเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ไง
อืม
ระบบเศรษฐกิจการขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยมีผลยังไงต่อทุกตลาดสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยจนสองพันยี่สิบอะเราก็มาเจอโควิดอีกทีนึง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเริ่มเข้าใจแล้ว
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันต้องดอกโควิดนะมันต้อง คิว อี นะมันต้องลดดอกเบี้ยลงมาต่ำศูนย์เพื่อช่วยเศรษฐกิจแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า Bitcoin มันขึ้นก่อนเพื่อนเราคริปโตตัวอื่นมันยังไม่ขึ้นผมมาลงในตัว บี เอ็น บี
อืม
ต่ำกว่าสิบเหรียญแล้วก็แบบ อันนี้เป็นอีกความเจ็บปวดหนึ่งจริงๆชีวิตผมนี่เป็นความเจ็บปวดนะ
มีเรื่องราวเจ็บปวดมาเรื่อยๆนะคะเออ
เออ คือ Bitcoin ขึ้นจนถึงปลายปีนะ บี เอ็น บี นิ่งเลย
ค่ะ
แล้ว บี เอ็น บี ไปขึ้นสองพันยี่สิบเอ็ดต้นปี
อืม
แต่ผมสลับไปเข้าอีกอีกตัวหนึ่งแล้วออกจาก บีเอ็น
อา
บี ไปแล้วเหมือนขายทิ้งไปแล้วแล้วไปเข้าอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวที่ผมเข้าเนี่ยมันมันทำให้พอร์ตกลับไปแปดหลักได้แต่
ค่ะ
บี เอ็น บี อ่ะถ้าถ้าถือมันจะแบบเกือบเก้าหลักอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็แบบ คือผมไม่พอใจกับเงินแปดหลักอ่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมัน
อืม
ยากอย่างนี้วะเนี่ยแล้วเงินแปดหลักนี้ถ้าเอาไปใช้หนี้มันก็หมดนี่หว่าต้นทุนมันก็ไม่มีอะไรเงี้ยมันก็คิดคิดอย่างนี้นะ
อา ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็ไม่พอใจกับเงินที่ตลาดให้เราใช่ไหมทางที่เราก็พอมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจบ้างแล้วว่ามันขึ้นมันลงยังไงสุดท้ายสิ่งที่เกิดคือสองพันยี่สิบเอ็ดช่วงปลายปีก็ยังแบบเขาเรียกว่าพอไม่พอใจกับเงินที่มีอ่ะ อยากจะได้สิ่งที่ไม่มีอ่ะ
ค่ะ
แล้วพยายามที่จะทำให้มันได้สิ่งเนี้ยมันก็ไม่มองโลกตามจริงเฮ้ยเงินเฟ้อมันเริ่มขยับแล้วนะสองพันยี่สิบเอ็ดคือเงินเฟ้อเริ่มขยับแล้วนำไปสู่สองพันยี่สิบสองขึ้นดอกเบี้ยแบบรวดเร็วแล้วเกิดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนไอพอร์ตคริปโตที่บอกว่าดีดีดีเนี่ยก็พรวดอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยต้องบอกตัวเองเฮ้ย เจอมาขนาดเนี้ย ก็ต้อง ก็ต้องเข้าใจบางอย่างไหมว่าชีวิตมันประมาณนี้แหละเงินน่ะถึงอยากจะได้ขนาดไหนถ้ามันไม่ใช่อ่ะมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีบอกว่าเราขยันขนาดไหนเรารีบร้อนขนาดไหนเราเหมือนเราอยากได้มันขนาดไหนแต่มันไม่ใช่ของเรามันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ผ่านมาที่ผมบอกชาไปตอนแรกอ่ะคือความเจ็บปวดมันมีตลอดในระหว่างทาง แต่ว่า ทุกครั้งที่เราผ่านมาได้แล้วกัน คือไม่ใช่ผ่านได้ด้วยอะไรที่มันดูสวยหรูแบบเฮ้ยเราแม่งเก่งไม่ใช่ไงนะ
อาค่ะ
คือมันก็ผ่านด้วยกระเสือกกระสนแหละมันต้องใช้แบบความกระเสือกกระสนอย่างผมเคยจะประกาศขายรถอย่างเงี้ยอย่างผมเป็นคนตั้งใจให้เงินพ่อเงินแม่มาตั้งแต่ทำงานครั้งที่หนึ่งเดือนแรกอ่ะ
<chuckles> อืมๆ ค่ะ
มันมีอยู่ช่วงที่ว่ามีปัญหามากๆเรื่องสภาพคล่องเราก็ต้องต้องไปขอท่านเฮ้ย สามสี่เดือนเนี้ยเราขอไว้ก่อนอะไรเงี้ยเรา
อืม
ต้องหมุนเงินอะไรเงี้ยโอเคคือทุกอย่างที่มันผ่านมาความเจ็บปวดทั้งหมดอ่ะมันสอนเราอย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ให้เงินเราแต่มันเหมือนเป็นครูที่ดีที่ทำให้เรารู้พยองอ่ะ
อา
เออภาษา
ค่ะว่าเหมือนเหมือนเราแบบเก่งแล้วดีแล้วอาค่ะ
เออฉันแม่งเหนือไม่ใช่ไอ้เงินที่ได้มาไม่ใช่ความรู้เลยมันเป็นแค่ความฟุก
อาค่ะ
ตลาดให้เท่านั้นแหละ
อืม
มันก็จะสอนเราเรื่องพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ผ่านความเจ็บปวดได้ด้วยวิธีที่เราทำได้ ทุกครั้งที่เราผ่านได้มันจะให้องค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกประสบการณ์ความแข็งแกร่งในใจอย่างเงี้ยถามว่าที่สุดมีไหม ขอให้มันมีที่สุดเถอะมันจะได้ไม่มีแล้วคือขอให้มีอันนึงสูงสุดแล้วพอเถอะหยุดจะได้ไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ลำดับเหตุการณ์ผ่านมาเป็นสิบปีได้เลยนะคะแล้วก็
ใช่จะสิบปีละ
ใช่จริงๆถ้าถามว่าสำหรับคนหนึ่งคนที่เข้าไปสู่การลงทุนหรือว่าการเทรดอะ
อืม
ชาว่าแต่ละคนน่าจะเจอประสบการณ์ไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างแบบกำไรที่เราเคยได้อะ
อืม อืม
คือบางครั้งอะภาพจำกำไรมันอาจจะเป็นที่รู้สึกว่าสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราเก่งเพราะเราได้เงินก้อนนั้นแต่สิ่งที่พี่แวนบอกคือพี่แวนรู้สึกว่าเราอะยังยังไม่ได้เก่งในตอนในหลังจากนั้นที่รู้สึกว่าเออเรายังไม่รู้เรื่องนี้พี่ไปศึกษาต่อ
ใช่ อืม อืม ใช่ใช่
ยังไม่รู้เรื่องนี้เราไปศึกษาต่ออันนี้เป็นเป็นบทเรียนหนึ่งที่ชารู้สึกว่าพอฟังอะเห็นภาพเลยว่า
อืม
ทุกๆครั้งที่เราคิดว่าเรารู้แล้ว
อืม
แล้วพอเราพลาดกลายเป็นว่าเราถ้าเราไม่ไม่หาทางในการศึกษาเพิ่มอะเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะไปต่อยังไงหรือว่า
อืม อืม
เราพลาดอะไรอันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากเลยค่ะอีกอันนึงอยากรู้ว่าช่วงที่ดีที่สุดอะค่ะตั้งแต่ลำดับการเทรดมาพี่แวนคิดว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเราในเรื่องของการเทรดและการลงทุน
อืม โอเคถ้าถ้าถ้าแยกเป็นจุดๆอ่ะก็ เอ่ออาจจะเป็นช่วงเริ่มต้น
อืม
ช่วงที่มันแบบที่เรายังมีภาพสวยๆกับการลงทุนอ่ะ
ค่ะ
เช่นเราเข้ามาลงทุนเราจะได้ชนะเงินเฟ้อเราจะได้มีอาชีพที่สอง
อืม
เราจะได้มีทางเลือกในชีวิตหรือแม้กระทั่งเราจะได้รวย จะได้เข้าถึง service แบบที่คนรวยเขาได้กันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทั้งสินค้าและบริการนะนะมันเป็นความ รู้สึกดีแล้วกันแต่มันอาจจะไม่จริงนะสำหรับผมนะอย่างเช่นตอนที่ผมเข้ามาศึกษาเรื่องการเทรดแรกๆแล้วผม
อืม
ไปอ่านเทคนิคอ่ะผมก็รู้สึกหุ้ยเป็นไปได้ว่ะเราแค่ทำตามนี้เองมันก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็อันหนึ่งละ
อืม ค่ะ
หรืออย่างช่วงที่ก่อนไอ้ลงทุนอสังหาเนี่ยเฮ้ยดีตัวเลขแล้วเอาก็แค่หาคนมาเช่าเราได้เงินก้อนมาตั้งเยอะแล้วเราก็เดี๋ยวเราค่อยฟลิปขายต่อผมคิดมันสวยไปหมดมันดีรู้สึกดีนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างตลาดคริปโตบูมอย่างเงี้ยโอ้ย ทำไมพอร์ตเรามันคือโตจากหลักแสนไปแปดหลักมันบ้าไปแล้วมันเร็วเกินนะปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นความรู้สึกดีนะเช่น
ค่ะ อะฮะ อืม
ลงตัวไหนมันก็ขึ้นหรือแม้กระทั่งในช่วงหนึ่งที่ผมไปเอาบิตคอยน์ที่มีไปเข้าวง scam อะ
ค่ะ
เราได้บิตคอยน์ออกมาคือ ตกแล้ววันละหนึ่งถึงสองบิตคอยน์ทุกวันปีสองพันสิบหกอะแต่ตอนนั้นบิตคอยน์ราคามันถูกอะนะ
อืม ค่ะ
แล้วผมมาขายทุกวันเลยเหมือนได้เงินสดทุกวันน่ะผมรู้สึกแบบเดือนนั้นนี่ขายเงินสดบิตคอยน์แล้วก็มีเงินใช้หนี้แบบโอ้ยทำไมรู้สึกรวยจังเลยมีเงินตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกดีแล้วกันแต่ว่าถ้าพูดในมุมผมวันเนี้ยจากที่แบบผ่านทั้งในความรู้สึกที่ดีประสบการณ์ไม่ดีมาแล้วอะผมว่าสิ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการลงทุนน่ะคือเมื่อเมื่อตอนที่เรารู้ว่าไอ้ความผิดพลาดก่อนหน้านั้นน่ะ
อา
เรา เราตกหลุมนั้นนะได้ยังไง
อืม
คือคือเหมือนเหมือนเราเป็นเด็กน้อยตาบอดแล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะเราก็เดินไปแล้วก็ตกหลุมขึ้นมาใหม่ตกหลุมเมื่อขึ้นมาใหม่แต่เรารู้ว่าไอ้ระหว่างที่เราเดิน เดินไปข้างหน้าไอ้ข้างหลังที่เราเคยตกมาแล้วอะเราตกได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นผมจะรู้สึกดีกับมันเพราะอย่างน้อยมันจะการันตีอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยในอนาคตอะ มันไม่ควรจะพลาดซ้ำนะเพราะเรามีประสบการณ์ถึงระดับคือเราเจอมันจริงๆอะไม่ได้ฟังฟังจากใครก็ตามมาเราเจอในความรู้สึกคือเราเราเจอทั้งประสบการณ์แล้วก็สัมผัสถึงความรู้สึกณประสบการณ์นั้นน่ะเป็นส่วนที่ดีในการลงทุนกับอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราผ่านในจุดที่มันมันที่เราผิดพลาดได้อะ แล้วเรายังมีกำลังใจอยู่อะคือผม มันก็มีความรู้สึกเหมือนคนทั่วไปนะผมว่าผมนะ
ค่ะ
ว่าบางทีก็แบบแม่งกูมาถูกปะวะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเข้ามาสู่คือผมคิดอย่างนี้นะผมมาทำงานบริษัทเรื่องคิดว่าเฮ้ยทำงานเฉยๆไหมอะไรเงี้ยเข้าใจไหมผมเก็บเงินไปเฉยๆอยู่เฉยๆแบบทำงานแล้วก็ซื้อ
<chuckles> เข้าใจค่ะ อืม อืม
ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่านี่แหละมันความรู้สึกดีต่อตัวเองอันนึงในการลงทุนก็คือเราไม่ยอมที่จะ
อะฮะ
กลับไปเป็นอย่างนั้นน่ะ คือเราไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดีนะ
ค่ะ
แต่เรากำลังบอกว่าเหมือนเราเป็นคนที่เจอวิธีการบางอย่างเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งได้แล้ว
อืม
แต่เราอาจจะยังไม่ชำนาญแล้วเราก็ตกหลุมอากาศบ้างในระหว่างเดินทาง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้เราหันหลังให้มันเลยอะแล้วก็กลับไปเลยเรา เราก็จะรู้สึกเฟลนะ สำหรับผมแต่มันมีความรู้สึกนั้นจริงๆตอนที่มันตอนที่พอร์ตมัน
ค่ะ
down ๆมากๆสองพันสิบแปด สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามตอนที่เป็นหนี้ใหม่ๆเงี้ยมันก็พูดมาถูกป่าวว่าทำงานเฉยๆก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลมันก็ไม่ควรจะไปละลายกับพวกนี้ไหมความทำไมต้องเอาเงินไปแลกความรู้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่การผ่านมาได้นะคือความรู้สึกดีในการ ลงทุนเนาะ ประมาณนี้ครับ
เหมือนตัวชาเองอะเคยคล้ายๆกันมันเป็นภาวะที่ได้กำไรขาดทุนแล้วมันก็วนอยู่ในประสบการณ์ชีวิตเรา
อืม อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ชาเชื่อเสมอเลยว่าถ้าเราอะเลิกทำมันไปอะค่ะมันเหมือนเราทิ้งสิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะชาชามองว่าแต่ละคนน่ะที่ผ่านเราต้องอยู่ณเวลานั้นนาทีนั้นจริงๆมันถึงจะแบบฝังอยู่ในใจเราชอบมีคนถามว่า
อืม อืม
ทำยังไงให้เราสู้กับมันได้ผ่านมันไปได้เออชาก็มองว่าเราต้องอยู่กับมันนะคะ
เออ อืม
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่พี่แวนทำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีคนที่ชอบเอ่อเรียกว่าคำถามที่คนจะคิดว่าถ้าเราล้มเหลวมาขนาดเนี้ย
อืม
ทั้งทั้งดีและไม่ดีอะเราผ่านมาเป็นสิบปีทำไมเราถึงยังไม่ล้มเลิกสิ่งที่พี่พี่แวนบอกก็คือเหมือนเราเจอหนทางแล้วในการที่จะสร้างสร้างเวลแล้วก็ยังคงไปต่อกับมันค่ะอยากให้พี่แวนฝากเป็นข้อคิดค่ะในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการใช้ชีวิตที่พี่แวนใช้แบบเป็นคติประจำใจทุกวันนี้เลยค่ะ
อืม อืม อืมโอเคเอาที่สอนตัวเองแล้วกันเพราะว่าก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังสอนคนอื่นได้ไม่ดีนะเพราะว่าเรายังเหมือนเรายังยังอยู่ในกระบวนการ
ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลาน ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยฉันไปปักธงที่จุดที่เราต้องการ แล้วมองย้อนลงมาเห็นทั้งหมดเราอาจจะไม่ใช่โอเคในในระหว่างกระบวนการน่ะ ถ้าเป็นคติที่บอกตัวเองเสมอนะก็ เหมือนที่ชาบอกเมื่อกี้ คือ ถ้าให้เราหยุดทิ้งทั้งหมดที่เราผิดพลาดมาเลยเนี่ย ทิ้งประสบการณ์ทิ้ง ความรู้สึกต่างๆหันหลังให้มันไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าน่าเสียดายคือทางเนี่ยเราเราเลือกเองไง แล้วก็มันก็ไม่ได้มีใครเอาปืนมาจี้ให้เราทำอ่ะ
อืม
แล้วผมก็ชอบไปฟังพวกคนที่เขาประสบความสำเร็จนะอย่างเทรดเดอร์นักลงทุนหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจอ่ะ เขาก็มีช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตไม่ได้ต่างกับเราบางคนเลวร้ายกว่าเราอีกบางคนเขาถึงขั้นล้มละลายกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ไปพยายามเรียนรู้เฮ้ยเขาผ่านยังไงวะมันก็เหมือนต้องมองหาทางไปเรื่อยๆในทางที่เราเดินนั่นแหละแต่เราต้องเรียนรู้ที่ว่าอะไรมันมันใช่ไม่ใช่อย่างอย่างตัวผมผมแชร์อันนึงอย่าง ทำไมผมไม่ใช้คำว่าเทรดเลย เพราะผมอะรู้ตัวเองอย่างแล้วผมเหมือนนักพนันอะ
<chuckles> ค่ะ
สมมติให้ผมไปเทรดพวกทองคำอะไรที่เป็น derivative
อืม ค่ะ
future หรือ ซี เอฟ ดี อะไรเงี้ยผมค่อนข้างที่จะแบบ มี มีความนักพนันอะ
<chuckles>
นักพนันคือนักนักพนันนะเนาะไม่ใช่นักเก็งกำไรนะนักพนันเรารู้ต้อง
ค่ะ
stop loss เท่าไหร่แล้วเลทจะเกินกี่ส่วนเราก็ใช้มันเต็ม max อะหนึ่งต่อร้อยไปอะไรอย่างเงี้ยหนึ่ง
อ่า เรียกว่าสาย all in <chuckles>
เอ่อประมาณอย่างเงี้ยเราก็มีอ่าใช่ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ระหว่างเดินทางมาเราจะรู้เองเราก็จะตัด สิ่งที่มันไม่ใช่เราแล้วมันไม่ใช่ว่ามันผิดนะมันคือไม่ใช่เราไม่เหมาะกับสิ่งเนี้ย
อืม
เราก็ตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัดโอเคอย่าใช้ leverage นะอย่าใช้สินค้า derivative ถ้าซื้อ spot ก็ซื้อ spot อย่างเดียวซื้อของที่มันเป็น spot ไปเลยเราจะได้ทนดอดาวอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ผมก็ อยากแชร์เพื่อนๆอย่างหนึ่งอย่าง ไอการที่จะอยู่กับโลกการเงินการลงทุนได้ยาวนานอะสำหรับมุมผมอะมันไม่ได้มันไม่ได้วัดจากว่าเพื่อนๆมีความรู้ความเข้าใจอะไรมากน้อยอย่างเดียว อย่างอย่างตัวผมเองอะถึงเรียนหนังสือชอบเป็นเด็กชอบเรียนหนังสือเรียนเก่งเรียนอะไรมามาตลอดชีวิตนะแต่พอเข้ามาสู่การเงินการลงทุนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนเป็นเด็กน้อยอะเหมือนเด็กแรกเกิดเลยด้วยซ้ำคือไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ อืม
สุดท้ายทุกคนมันก็ต้องเรียนเหมือนกันหมด
ค่ะ
ต้องค่อยๆเดินเหมือนกันหมดบางคนมีกัลยาณมิตรดีหน่อยเขาพาคือเพื่อนพาถูกทางหน่อยก็ไม่ต้องเดินตั้งแต่แรกสำหรับใครที่อาจจะเหมือนผมแล้วกันที่ยังอยู่ใน process เหมือนกันเนี่ยจะบอกว่าอย่าท้อก็ไม่ได้ทุกคนมันท้ออยู่แล้ว
ค่ะ
แค่บอกว่าอย่าหยุดก็พอค่อยๆทำ
อืม
ค่อยๆเหนื่อยก็นอนอ่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นขึ้นมาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วแล้วก็ค่อยๆทำวันหนึ่ง ทำได้น้อยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยบางคนต้องทำงานประจำแบบอย่างผมก็ต้องทำงานประจำทุกวันอย่างเงี้ยผมไม่มีเวลาทำตอนเช้า ผมก็ทำก่อนนอน งานอดิเรกผมก็เลยเป็นเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่อยๆสะสมค่อยๆเก็บจนวันหนึ่งเราก็ก็ตอบตัวเองได้อะไรเงี้ยครับว่าเออเราจะเป็นนักลงทุนประมาณไหนในโลกนี้ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม จริงวันนี้ก็ถือว่าหลายๆคนที่ฟังมานะคะ หรือได้ดูมาชาว่าน่าจะได้ความรู้หรือว่าได้ข้อคิดหลายๆมุมมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านที่เจอช่วงที่มันแย่ หรือว่าเจอช่วงที่ดีเนี่ยเท่าที่ฟังมาชาว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ
อืม
ที่ได้มาแชร์ลิงก์กันวันนี้นะ วันนี้ก็ถ้าใครที่ฟังแล้วเนี่ยชอบเนื้อหานี้นะคะ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจบให้พี่แวนฝากช่องทางการติดตามพี่แวนหน่อยค่ะ
อ๋อคือผมมีเพจ ชื่อวิศวกรสอนลงทุนนะครับ ก็ฝากกดไลค์พยายามจะเขียนเนื้อหาที่เราอยากจะแชร์ให้กับ เพื่อนๆนักลงทุนที่ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะทำอะไรต่อมากมายในในแง่ของเพจนะ แต่พยายามจะทำให้มันทันสมัยที่สุดนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่แวนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ